สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ แจ้งข่าวเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขสายด่วนจากนครสวรรค์เนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีสายด่วนเพิ่นเอามาให้อีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บ่าย 2ได้เลขละบ่ ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นส่งไลน์มาถามเนาะค่ะ ได้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะ
ครับผม
ชั่วโมงเร่งด่วนค่ะท่านผู้ชมเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะอย่าฟ้าวไปเอานำเพิ่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นย้ำมาว่าเป็นตัวเก่าเพิ่มมาว่าบนลาง
แม่นครับผม
ค่ะเพิ่มมาว่าบนลางเด้อค่ะท่านผู้ชม
สื่อซ้ำนี่ครับผม
ค่ะ เพิ่มมาว่าบนลางค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเก่าค่ะ พี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเบิ่งไปก่อนอย่าฟ้าวไปลงทุนค่ะ
ครับ
นี่ค่ะสายที่เพิ่นอัน สายด่วนก่อนเที่ยงนั่นไหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นส่งมาให้น้ำเชี่ยว่างหันนี่894ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
894ค่ะ894นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสายด่วนก่อนเที่ยง เพิ่นว่าตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม
ตัวเก่าเด้อครับผมที่ว่าเพิ่นถือได้หลาย
ค่ะ ที่เพิ่นว่าเพิ่นถือ4 ล้านนั่นค่ะ
ครับ
เป็นบนรางเด้อค่ะกลับนำ
เพิ่มมาบน
พอดีเพิ่นได้คุยกันแล้ว อัน เพิ่นได้คุยกันกับเจ้าของตัวเลขค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อเช้านี้เพิ่นยังคุยกับอีกผู้หนึ่ง ค่ะ ก็เลยบ่ทันได้รู้กันแต่ว่าที่แน่ๆบัดนี้รู้แล้วค่ะท่านผู้ชมเป็นตัวเดิมอันนี้สายด่วนก่อนเที่ยงเพิ่นมาส่งมาวังใดนั่นค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับด่วนๆเลย
ค่ะ ด่วนๆค่ะท่านผู้ชม อัน FC โทรบอกน้ำเชี่ยไหมค่ะว่าเลขเพิ่นล็อก เลขเพิ่นล็อก845กับ59ค่ะท่านผู้ชมมันคือส้นของ
ครับ เลขฝันพอ
พอแท้ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมโอ้ย แต่ว่าน้ำเชี่ยก็สิเอาไปทะเบียนรถเจ้าของเด้อค่ะ นี่ค่ะจังไดก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นเอาตัวเก่าค่ะท่านผู้ชมตัวเก่าค่ะบนล่างเพิ่นบอกว่าบนล่างนำค่ะ
ครับ
กะหัวกะมาวังหันเด้อค่ะท่านผู้ชมหัวกะมาวังหันพี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ สายของน้ำเชี่ยเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นล็อกตัวนี้กับตัวนี้ ค่ะ
845 854แล้วก็5995นี่นะครับผมกลับนำ
ค่ะ โอ้อันนี้ตรงกับแอดยืนพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ อันนี้แอดยืนกับมีเด้อค่ะนี่แอดยืนกับมีค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยเพิ่นพร้อม
หลักร้อย ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะมาแบบเร่งด่วนด่วนด่วนค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเบิ่งไปก่อนงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผม
เบิ่งไปก่อนค่ะเทียมันผิดพลาดมากก็จะบ่ได้ว่าให้น้ำเชี่ยกับผู้เพิ่นส่งเลขให้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นล็อก845กับ59ว่าซั่นค่ะ นี่ล่ะค่ะ พี่น้องทันมากะใส่บนรางในเด้อค่ะ กันทุนกันหยังไว้แน่ ค่ะ น้ำเชี่ยก็จะเอาคือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะเสียวคือกันค่ะ เลขบ่หลายคูค่ะ สรุปเลขสายนครสวรรค์ เพิ่นตัวเก่าค่ะ ตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นคุยกับเจ้าของตัวเลขแล้วว่างหันนี่ค่ะ แล้วเพิ่นก็บอกน้ำเชี่ยมาค่ะท่านผู้ชมสามคู่เพิ่นว่าบนรางในเด้อน้ำเชี่ยค่ะ บนรางในเด้อค่ะ นี่ค่ะเอาสายด่วนก่อนเที่ยงเพิ่นส่งให้นี่894กลับไปส้นกับของแม่อ้อยอยู่เด้อค่ะ เลข94ค่ะ เลข94ในไลน์ของน้ำเชี่ย หลายเด้อค่ะท่านผู้ชม94ค่ะ ขอให้แฟนคลับของน้ำเชี่ยถือในเทินมื้อแลงค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีกจัก2 ชั่วโมงกว่าๆกะ โอ้ย เดี๋ยวนี้ตื่นเต้นเนาะค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยก็อยากถือ3ตัวตรงๆค่ะ เอาผิดถูกมาอย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชม ลงให้เบิ่ง FC เพิ่นคอมเมนต์ดีๆค่ะเพิ่นว่าลงไปเลยน้ำเชี่ยถ้า เข้าบ่เข้าก็ เบิ่งไปก่อน ค่ะแล้วก็ ถ้าเข้าแล้ว บ่ได้ลง ก็สิมาว่าเข้า FC เพิ่นถึงว่า ลงไปเลยจะได้เห็นนำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเลขบ่ทันได้ออกค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็นชุดเดิม1979และ59เพิ่นย้ำมาว่าเขาเจ้าเอาบนล่างค่ะบนล่างกลับด้วยค่ะบนล่างกลับด้วยเพิ่นว่าเพิ่นอัดพากันอัดหนัก เพิ่นมีทุนแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้เทละ3คู่จังซี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ บอกขอสัมผัสเพิ่นก็บ่ให้สัมผัสค่ะท่านผู้ชม ค่ะบ่เป็นหยังค่ะน้ำเชี่ย เว้าเอาก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ เอามาเบิ่งอีกรอบเนาะค่ะมาดูอีกรอบค่ะท่านผู้ชม นี่เนาะ
ครับ ตัวเดิมครับผมเพิ่มว่าเป็นบนน้ำสามหางนี่
ตัวเดิม ค่ะ
อันนี้ เลขฝันหนึ่งไม่แง่ครับผมแต่ว่าไปชนกับเลขที่
เพิ่นว่าเพิ่นล็อกเนาะเฒ่า
ล็อกไว้ครับผมตัวนี้
854 845ล็อกแล้วก็มาส้นของผู้ใหญ่นครสวรรค์ 59นี่ค่ะอันนั้นสายด่วนเด้อค่ะท่านผู้ชมสายด่วน
ครับ
โอ้ตัวใดน้องบัดนี้ ตัวใดน้ำเชี่ยกับป้ายทะเบียนรถ94เนาะเฒ่า
ครับ
59หมู่นี่ 45ก็เข้าเฮาอีกเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านไปก่อนเด้องวดนี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับซ่อมมังกรก็ได้ครับผม
ซ่อมเบิ่งก่อนค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านซ่อมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องค่ะซ่อมเบิ่งก่อน ค่ะ ย้ำอีกก่อนค่ะท่านผู้ชมนำเชียร์นำเสนอกับพ่อเป็นแนวทางเด้อค่ะบ่รู้ว่าหม่องใดผิดหม่องใดถูกอาจารย์ใดเก่งอาจารย์ใด เด็ดค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นำเสนอพ่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้รับชม เบิ่งค่ะ มักกะจังคอยจัดเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาเป็นงวดแรกน้ำเชียก็ได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟังซื่อๆค่ะคือแม่อ้อยเนาะค่ะท่านผู้ชมคือแม่อ้อยเพิ่นก็ว่าถูกตลอดถูกเกือบทุกงวดค่ะแม่อ้อยค่ะ บัดนี้มานำเสนอแม่อ้อยก็ถูกอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือจัง97กับ91นี่ ค่ะแม่อ้อยเพิ่นก็ถือคือเพิ่นว่าอีหลีค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะอันนี้ก็ลองเบิ่งมันก็ไปส้นแม่อ้อยอยู่97ส้นพี่ประกายอีกค่ะท่านผู้ชมอันนี้ล่ะมีแต่อาจารย์ที่เพิ่นเก่งๆเด็ดๆดังๆค่ะ นี่ล่ะค่ะอาจารย์เก่งๆเด็ดๆดังๆเพิ่นก็มี พลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทุกอย่างนำเสนอพอเป็นแนวทางค่ะพอเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเอา ใกล้แล้วค่ะท่านผู้ชมขอให้ FC แฟนคลับของน้ำเชียและเก่ามาเชียให้ได้เฮ ให้ได้ ฉลองปีใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมให้ได้ฉลองปีใหม่ค่ะอีกบ่จัก2 ชั่วโมงนี่ล่ะก็ออกแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะ ตัวเดิมค่ะบนล่างย้ำมาว่าเป็นบนล่างค่ะเลขล็อก854ตรงกับ ตีความฝันแม่ใหญ่ แล้วก็59ตรงกับของผู้ใหญ่ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ